อันนี้ตำป่าใช่ไหม
ค่ะตำป่าค่ะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะตำป่า
เราก็ใส่พริกแห้งไปนะคะ
พริกแห้ง
ค่ะ แล้วก็กระเทียม
เทียม
ชวดหน่อยหนึ่งนะคะ
อืม
เราตำพริกให้ละเอียดก่อน
อืม
แล้วต่อไปก็ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ
ถั่วฝักยาวค่ะ
แล้วก็ตำนิดหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาตำด้วย ปลาร้าค่ะ ปลาร้านี่คือปลาร้าต้มนะคะ
อะไรกัน
ค่ะ แล้วก็ เพิ่มความอร่อยนะคะ คือใส่หอยดองไปนิดนึง แล้วก็น้ำปลานิดนึง น้ำส้มมะขาม แล้วก็มะนาวค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ประมาณนี้นะคะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ มะเขือเปราะ แล้วก็ส่วนประกอบของตำป่าก็มีผักกาดดอง แล้วก็กะหล่ำปีนะคะ หน่อไม้ ที่ทำลาบอะค่ะ แล้วก็ ถั่วงอก
บัว
แล้วก็หลดบัวนะคะ แตงนิดนึงเอาแตงฉันไปไหนอะ
แกงอยู่นี่
เอาแตงมาเลย แล้วก็ใส่แตงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ปู ใส่ปูไปนะคะ
ฮะ หนิงไปไหนลูก
มาออกใบรับรอง
นั่นแน่
เสร็จแล้วใส่ขนมจีนค่ะ
วันนี้ออกเหรอ วันนี้ขายเปล่าลูก
ใส่ขนมจีนตามใจชอบ
ไม่ ทำไมอ่ะ
แล้วคลุกเคล้าค่ะ
โอ้วันนี้ไม่ขายใช่ไหม จะไปไหนกัน
คือเสร็จแล้วนะคะ คือส้มตำป่า เสร็จแล้วก็ตักใส่จาน
ไปไหนอะ
เสร็จแล้วค่ะ นี่คือส้มตำป่านะคะ นี่ มาชิมดิ นี่ทำท่าชิมดิ อันนี้คือนักชิมเรานะคะ
ไหนนะคะ
เอาช้อนมาดิ ช้อนมาดิ
ช้อนก่อน
นิ่งๆเดี๋ยวโอ้โหนี่ก็จานร้อนดูกล้องก็
นี่คือตำป่านะคะ
นี่คนชิมนะคะ อร่อยมากเลยเยี่ยมเลยค่ะ อร่อยมากมาก
จบยัง